ตั้ง เราสอง ด้วยความเอื้อเฟื้อ จากน้องในทั้งสองครา เธอแรกก็คือ คือมืออายบอกหักเจ้า เธอสองที่อายยอมเมา คือมือที่เจ้าร้างลา เมาความรัก กับเมาลบความเสียใจ แต่หลายปีทาง หาก อาศัยสุรา หากเลิกก็วิ่ง หากสิ่งก็วิ่งคือบา ประวัติเคยดีเรื่อยมา เสียท่าเมื่อตอนมีหา เมาตอนอกหักบอกคือเมาตอนเริ่มหาง่าย ยิ่งเจ็บเท่าใด ยิ่งช้ำอีกกลีบเปลือกนั้น ฟื้นที่โรงพยาบาล คืออาการอายวันอกหัก หยุดแล้วก็เมาเพื่อรัก หยุดพาทั้งรักทั้งเมา จบแล้วเรื่องราว ของคนเมาเหล้าสอง บ่มีอย่างเหลือ ตกค้างในความหาเขา สิ่งที่จดไว้ ในใจที่ได้หักเจ้า ก็คือ ได้นุ่งซอง บวงสรวงเจ้าสาวคนใจดำ ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกเชียร์ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ เมาตอนอกหักบอกคือเมา ตอนเริ่มหาใหม่ ยิ่งเจ็บเท่าใด ยิ่งช้ำอีกกลีบเปลือกนะ ฟื้นที่โรงพยาบาล คืออาการอายวันอกหัก หยุดแล้วก็เมาเพื่อรัก หยุดทางทั้งรักทั้งเมา จบแล้วเรื่องราว ของคน เมาเหล้าสองเทือ เมา ตกค้างในความฮักเขา สิ่งที่จดไว้ ในใจที่ได้ฮักเจ้า ก็คือได้มือสอง บวงสรวงเจ้าสาวคนใจดำ
สาวลาตัวน้อยเนาะ อ่าได้ได้ได้สูตรยาบ่ล่ะได้ไปเอาบ่ ส่งให้แล้ว หนูว่าสิให้แฟนหนูล่ะมารับพอหยุดเอาแล้วผู้ใดสิเบิ่งเนาะหนูดูไล่อยู่ว่าถ้ามาถึงไม่มีรถไปก็คุยกันกับแฟนว่า
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับ
อันไปรับพอหยุดบ่เพิ่นบ่ฮู้จักเฮาเฮาก็บ่เฮ็ดหยังดอกว่า
โอ้ดีใจ นะครับ
ที่นี่ผู้ใดสิเบิ่งล่ะเนาะ
ซิงเกิลนี้ได้การตอบรับอย่างดี
เราเรามือบ่รับขนาดว่าบ่ได้บอกเจ้า
นะครับหยิบยื่นผลงานเพลงนะฮะเชิญชูครูบาอาจารย์พี่แดงจิตรกร นะครับ
ไฟช็อตน่ะแม่
แล้วก็ทำให้นะครับเพลงนี้
อยู่นี่กับเจ้าที่ก็ต้องบอกอยู่ไสก็คือกันแม่นบ่
สงสัยนะครับจิตทิพย์กายทิพย์พี่แดงจิตรกรเราอยู่ทรงให้ในหนึ่งมาแรง
เลยว่าโอ้ยพอหยุดสิไปบ่ได้ดอก
นะครับหนึ่งมาแรงในประเทศไทยครับกับผลงานเพลงนี้ครับ
เลยมา คุยกับแม่วันว่าได้ไปบ่ได้ไป
หักน้องเลยสองเมาขอบคุณทุกกำลังใจทุกแชร์ทุกแชร์กันแล้วกันเอาส่งให้ลูกสาวต่อนะครับมีเสียงบนเวทีเนาะ
อีกผู้หนึ่งเพิ่นก็เลย พอหยุดได้ ได้บ่ล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวมันไปก๋วยเตี๋ยว
ได้ยาไหม เพิ่นเป็นเป็นหยังล่ะ
ประชาสัมพันธ์ครับเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวฟรีอยู่ข้างพุ่นเด้อครับเด้อพุ่น
ไปเมืองนอกที่ว่าเป็น
เอาพี่ฮอตดี้
ฟัง
มะเร็ง
ฮอตดี้ปอมแปมกับฮักแพงโซเฟียขึ้นเวที
มันเป็นจังได
ฉลองหนึ่งมาแรง
นะครับ ฮอตดี้ปอมแปมฮักแพงโซเฟียก็ขึ้นมิกเสียง
อุ้ยหลวงตาเพิ่น อันเมตตานั่นอยู่ดอก
เวลาเขาหน่อยเขาซ้อมจอครับขอให้พี่น้อง
โชคดีเนาะมาเจอ
นะครับถือว่าเป็นการซ้อมทีมงานบนเวทีไปนั่
อาจารย์ฮอตดี้ของคุณคุณแอลลอยครับ
เราเล่นจริงก็ สามทุ่ม
อืม
อ่าสามทุ่มครับเล่นจริงครับ
เพิ่นก็เฒ่าหลาย
อันนี้ขออนุญาตพี่น้องซ้อม ซ้อมเพลงจักหน่อย ผู้ใดสีน้ำกันสอดแจ้งเนี่ย
พอหยุดเพิ่นเพิ่นนั่นได้เด้
ถ่ายเอกสารในเบิดแล้วล่ะผู้ใดห้องมัน
พอพอหยุดเพิ่นทำได้เนาะ
ว่าแม่นสอดแจ้งยังอยู่หาคน
แล้วก็ พอหยุดช่วยเหลือคนที่ว่า
กับกองไฟกับหมาน้อยนอนเกียกกันอยู่ว่าแม่นเด้
ถือหยังถือหยังน่ะแม่เนาะมันเป็นคนคนเอาเว้าแล้วขนลุก
ต้องอยู่เป็นหมู่หมอลำนำกัน
อาจารย์ดูท้ายด้วยนะครับของคุณคุณแอลลอยดูท้ายด้วยนะครับ
แล้วก็
คนละคนว่าโอ้ยติดตามทางโซเชียลทาง
หนูสิเบิ่งไร
YouTube แม่มึงประจำนี่แม่มึงประจำเลยมือนี้แม่สิมามึงมึงของจริงเลยนี่มึงของแท้มันว่า
อัน วงในเสมอล่ะ ฟัง นี่แม่วัด
มือนี้ละแม่สิมามึงของแท้พะนาประธานพี่น้องโคราช
เบิ่งเมนต่อจ้ะ
นิ่ม
อ๋ออันนี้ติที่ว่าอันพ่อว่าระวังจะโดน
นิ่มเพิง จ้า
ต่อย
เพิง
หมอนอิงระวังเด้อโดน
เพิงพุ่นน่ะบินเต็มอยู่พุ่น
มันชอบ มันมันชอบไฟ
มันคือหลายแต่ผู้แม่นมาแต่ไส
เอ้านี่นี่มันมีต้นไม้หลาย
จ้า
แล้วมันบ่มันเห็นไฟมันมาเล่นไฟเลย
ที่นี่น่าจะเพิงจะนี่หลายเนาะแม่เนาะ
แมงกินน้อย นั่นแล้วหลาย
ไปสุบ้านก็บ่มีเด้มีบ้านนี่ล่ะแม่แม่น
นางหอมมาเลยแมงอันนี้มันคือ
นางหอมนางผมหอม
เออ บินวนวนบินข้างบนนะแม่อันผู้ใดท้องเสียดูดูตาหนูบอกเด้อยามซื้อหยังมากินให้ว่าว่าท้องหมาท้องหมาท้องบ่เสียกินหยังกินหยังก็บ่ได้
จนได้โดนเหยียดหยามมาก่อนว่าเบิดสิทธิ์เห็นขาอ่อนผู้สาวคนสวยแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าโชคอำนวยพี่สาวคนสวยเจ้าหันมาไกลเอวลอยให้คุณตาได้เห็นหน้าสาวตาทองแฟนเขาจนท้องแนมใจอายสมอยผู้ใดสิว่ากล่าวหาว่าบ่เรียบร้อยติดความไอ้คนต่ำต้อยขอบคุณเอวลอยหลายๆเด้ออีหลีเด้ออีหลีเด้อเห็นเราเพลอจนตาค้างจนตาค้างย่างส่วนทางได้จอบเบิ่งแต่มองเห็นหากบ่ได้บ่ได้ยันตีอายว่าบ่ควรว่าบ่ควรยันตีอายว่าบ่ควรเฮ้ยอย่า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 
กับข้าวมาน่ะกับข้าวอะไรก็ช่าง เวลาเราจะกินบอกว่าเนี่ยท้องหมาท้องหมาตาตาตาเป็นหมอหมอตำราเก่าแกบอกไว้
สิ่งที่สงวนและมีจำนวนจำกัดน้องก็ยังอนุญาตให้คนทั่วไปได้มองเห็น
ทีนี้เอาไปบอกใครก็ได้ไม่ได้ ท้องจะไม่เสีย
ขอโทษหลายๆที่ไอ้มองนานเกินความจำเป็นเป็นห่วงสะดือเหนือเย็นยันหนาวสัตว์เป็นหวัดเป็นไอเจ้ามีน้ำใจเปิดโปร่งผิวใน